สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นกูผู้ชนะไพรีพินาศครับ เหรียญรุ่นนี้ได้มาก็เลย เก็บใส่กรอบไว้นะครับผม ห่อด้วยถุงพลาสติกอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ สำหรับเหรียญนี้จะแท้หรือไม่นั้นผมก็ไม่ค่อยได้ทราบข้อมูลอะไรมากนักนะครับผม ใครที่พอจะรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้ทันท่านหรือแท้ยังไงก็ช่วยชี้แนะหน่อยนะครับ สำหรับด้านหลัง สำหรับด้านหลังนั้นผมก็จะใส่กรอบคู่กับพระเจ้าตากครับผม พระเจ้าตาก แต่สำหรับ แต่สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระเจ้าตากเช่นนั้นครับ เช่นเช่นกันนะครับ เป็นรูปพระเจ้าตากเช่นกันนี่ครับผม เหรียญรุ่นกูผู้ชนะไพรีพินาศครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ ผมก็อยากจะมีพระแท้ๆสักองค์นะครับผมไว้แขวนคอครับ แต่ว่าผมเชื่อในพุทธคุณครับ เชื่อในความศรัทธาครับของหลวงพ่อครับ จึงเก็บจึงเก็บใส่กรอบไว้ครับ